สวัสดีครับเรามาอยู่กับเกม EDF 4.1 กันอีกแล้วครับ มา ผมจะมา จัดการในพวกนั้นเองเฮ้ยจะคราวก่อนที่หัวร้อนไปกลับมาครับไปดูกันเลยครับเรามาอยู่ในภารกิจที่ 12ครับ mission ที่ 12 แล้วไปดูกันดูจากภาพแล้วเนี่ยโอ้โหมีมดร่วงลงมาจากฟากฟ้าอีกแล้ว ผมกำลังคิดว่าผมใช้ปืนนี้ดีไหมเนี่ย
Select a mission.
ไปครับแน่นอนฮะเริ่ม
Select a difficulty.
ต้นผมต้องขอ
Trying higher difficulties can reward you with better weapons.
hard ก่อนแล้วกันอย่าเข้าถึงในระดับนึงแต่ก็ไม่อยาก ใหญ่มากนะผมสู้ไม่ไหว
Deploying.
มาลุยกัน
Ravager transport ship has entered the combat area.
ว้าว อะไรเนี่ยเดี๋ยว คือ
So that's the giant insect transport ship.
โอ้คน เต็มเลยฮะตรงนี้ฮะอันตรายฮะต้องให้คนออกไปจากที่นี่ก่อน ฮะ
That brought all of the giant insects here.
ผมต้องขึ้นที่สูงฮะ
They won't get away with it.
ไปครับ
The ship. It is still dropping giant insects.
ยิงฮะ ยิงมันเอามันนะย่าโอ้โหเต็ม
They've already covered the earth in giant insects.
โอ้โหเต็มหมดฮะ
It's not enough.
โอ้โหโอ้โห ไปฮะยิงไปฮะ ยิงไปฮะยิงไป พวกมดปิ้วไปเลย พลังงานผมใช้อาวุธที่มันมีพลังงานทั้งไอ้นี่สองอันน่ะอุ้ยอุ้ยเดี๋ยว
It's not necessary to destroy the transport ship.
เดี๋ยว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 
Kill the enemies on the ground first.
ขอตรงนี้ก่อนดีกว่า เก็บก่อนฮะ
Enemy's transport ship has entered the combat area.
เก็บก่อนฮะเก็บก่อนเก็บก่อน แล้วก็ยิงฮะกระหน่ำยิงเลยฮะ กระหน่ำยิงเอามันเอามาล่วงฮะเอามาล่วง สักหน่อยนะ สักหน่อยนะ เอาไป กินพังทั้งตึกฮะ คนออกมาออกมาทีออกมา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  โอ้โหเยอะมากฮะ พลังงานหมดอีกเดี๋ยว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 อย่าเพิ่งเข้ามา เกือบแล้วผม อันตรายฮะอันตรายสวยแล้วพลังงานหมดมันยิงมาผมแล้วว้าย โอ้ยโอ้ยตายตายตายบิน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  อาจจะก่อนนะเลือดอยู่ไหนฮะกล่องเลือดผมหากล่องเลือดไม่เจอเจอแต่กล่องเล็ก เอ้ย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 บิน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  บินโดยที่บินได้ก่อนฮะ แล้วก็อัดเข้าไป อุ้ยสวยสวยสวย โอ้โหพลังงานหมดพลังงานหมดตายตาย ตายสิ อย่างนี้ก็ตาย เดี๋ยวนะโหลดก่อนผมโหลดก่อน ยิงครับยิงยิง ยิงครับล่อออกมาไปที่โล่งฮะ เข้าไปในมุมตึกเราเล่นยิงลำบากฮะ เอาเฮ้ยด้านซ้าย <laughs> ตัวหนึ่งโถมายังไงของมันทางด้านหน้าอีกสองฮะข้างบนอีกหนึ่ง มาครับมา ล่วงฮะให้ล่วง ซ้ายตัวหนึ่งนี่ไงล่ะนี่ไงล่ะยิงสิยิงสิช้าอะไรล่ะยิงเข้าไป เออ
Ravagers? Mankind?
โอ้ยไปอยู่อะไรไกลขนาดนี้พี่เอ้ย เอาล่วงล่วง ไอ้เย้เย้ complete เย้ mission clear เอ้า ว้าวว้าว อย่าครับผม take down ครับผม hard สิครับ
Select a difficulty. Deploying.
โอ้ยมาถึงงั้นก็ง้างเลย
Transport ship is in the sky. We can't let them continue to contaminate the Earth with
มาละ ผมต้องขึ้นที่สูงก่อนนะแป๊บนึง
insects. We have to
เพื่อ มองวิสัยทัศน์ให้กว้างไกลกว่าเดิมครับจะได้ช่วยเพื่อนๆได้ฮะ โอ้ยิงไป3 อันฮะโอ้โหนี่คือ จำครับจำเลยจำเลยจำเลยบอกเลยผมอาละวาดบอกเลยงานนี้ ผมอาละวาดครับขอให้บอก มาเลยมาเลยไอ้พวกมด เดี๋ยวโหลดก่อนปะโถข้อเสียคือการนี้ใช้พลัง energy
The transport ship's weak point is its hatch.
อะไรล่ะ ข้อเสียของงานหนึ่งคือผมอาจจะตายด้วยตัวเอง <laughs> จากมือของตัวเองผมอาจจะตายได้ ยิงฮะกระหน่ำยิงเข้าไป เอาให้เกลี้ยงเอาให้เกลี้ยง ตายละตายแล้วเห็นไหมฮะ ยิงเข้าไปครับแยก2 3ทางแยกไป3ทางฮะอัดเข้าไปฮะ กระจายไปฮะ ต้องโดนบ้างเหรอวะยิงกันเข้าไปครับ ยิงอัดเข้าไปครับต้องโดนบ้างแล้วครับ อัดเข้าไปครับต้องโดนบ้างแหละ ปิวขึ้นไปนู่นกับยานแม่ไปเลย <laughs> ถึงอันละล่วงไม่ถึงครับ ต้องอัดเข้าไปครับ อัดเข้าไป นั่นไงปิวเกือบตายฟัก โอ้โหตูดปิวไปนู่น ฮะผมแล้วผมต้องขึ้นตรงนี้ฮะ
Wait for the hatch to open.
อัดตึกไปก่อนอันละเอามาล่วงเอามาล่วง รู้สึกว่าตรงนี้จะเยอะฮะใต้ตรงใต้ตีนหมดเลยเนี่ยอุ้ย เอาไป เอาไป เอาไปเลือดอยู่ในเลือดเลือดตะกี้เลือดอยู่ไหนอ้าวใช่ละเลือด แต่พลังเอาครับไปครับ อย่าไปกลัวฮะยิงอัดเข้าไปครับ ยิงอัดเข้าไป นี่ฮะเรามีแต่เลือดนี่นะฮะเลือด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  เติมเลือดกัน นั่นไงล่ะ เสาไฟฟ้า ฟ้า อะไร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 ไปเลยปิวไปพวกมึงปิวไปไกลเลยไป ไป โอ้ มึงง่วงอะไรตอนนี้ ฟักอ้าวเดี๋ยว เดี๋ยว เดี๋ยวกูตายแล้วเนี่ยทำไมไม่ออกเกมเดี๋ยว อ๋อ ต้องช่วยฮะต้องช่วยยิง มาแล้วมันมาแล้วมันมาหาผมแล้ว ว่าไงลูกชาย ไปยิงไปไหนวะกูเนี่ยเดี๋ยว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  เดี๋ยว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  ตรงนี้ได้เหรอเดี๋ยว เดี๋ยวเดี๋ยวนะเดี๋ยวนะอัดเข้าไปครับ อัดเข้าไป ยิงมันสองตัวครับโอเคฮะ ช่วยครับต้องช่วยฮะต้องช่วยยิงถึงก็ยิงไปฮะ reload เอารอ reload ก็ยิงอัดเข้าไปสิ โอ้โหปิวไปนู่นกับยันโอ้โหเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว เอามา หลังรอฮะรอ reload อาวุธฮะรอ reload energy เพื่อบินฮะ ต้องยิงงี้ก่อนโอ้ยโอ้โหโอ้โหโอ้โหมาโอ้โหมาเป็นฝนเลยเดี๋ยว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  เดี๋ยวบินก่อน แล้วก็ของฝากแล้วก๊อปนี่ไงเรา เอาไปกิน เข้ามาเข้ามา ภาคพื้นก็ภาคพื้นไหม ข้างหลังข้างหลังตัวหนึ่งเนี่ยล่ะ โอ้นี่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 ไง เข้ามา เข้ามาแล้วก็บินฮะบินขึ้นบินขึ้นหลบหลบ โอ้โหมาไม่เลิกฮะ เดี๋ยวนะผมต้องยิงยามันร่วงปะเนี่ย แต่ผมยิงแล้วมันไม่ร่วงเลยนะ เพราะมันไม่หยุดจริงๆเลยเนี่ยเยอะมากเลย เอาไป ผมต้องยิงมันได้ไงนี่หรือเปล่า ไม่กระทบกระทานเลยนะครับเนี่ย มันร่วงไหมมันร่วงไหม อุ้ย อุ้ยพังเหรอ ไม่ได้เหรอ ไม่ได้ดิยิงอ่ะ เดี๋ยวเดี๋ยวยิงก่อนยิงก่อน ไม่ได้ดิได้เหรอเดี๋ยวเดี๋ยวกูโง่ตั้งนานเดี๋ยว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  ได้เหรอ โอ้ยได้ฮะได้ครับร่วงฮะ โอ้โห แล้วผมยิงตั้งนานนี่คือผมต้องยิงไอ้พวกนี้ร่วงใช่ไหม ไปแล้ว ผมไม่สนหมดละ มันเข้ามาเลยพวกมดตายด้วยกันเลย อาปากแล้วอาปากแล้ว ไปแล้วไปแล้วไปแล้ว เราต้องเก็บจังหวะนี้ฮะ ต้องรีบยิงฮะ ตอนนี้เราให้ร่วงฮะ อัดไอ้เท่าที่มีฮะ ยิงได้ยิงได้ฮะอัดเข้าไปฮะโอ้ไม่ร่วงไม่ร่วง จะฟันขึ้นแล้วฮะ รอยานเปิดทางนู้นเปิดแล้ว อันนี้เปิดยัง เปิดแล้วฮะ อัดเข้าไปครับ โดนไม่โดน เอ้าโอ้ยตึกบ้าตึกบ่อมาขวางไอ้ตรงนี้แล้ว โอ้ก็กำลังยิงยานมันอยู่ ผมไม่อ่าน mission แน่ๆเลยผมว่าผม ปึ๊กเองอีกแล้ว โอ้ถ้าเอา snipe มานะล่วงแล้ว อ้าวล่วงแล้วครับล่วงแล้ว ล่วงแล้วครับล่วงแล้ว ดูระเบิด โอ้ยโอ้ยไฟลุก ไหนละไหนละยานเอายานหาย โอ้โหไม่หายเลยอยู่นี่เลยเหรอ โอ้โหไม่ตรงนะอยู่สูงไหมฮะ ยิงก่อนยิงก่อนยิงก่อน คือมันเหมือนว่ามันจะหมดแล้วฮะแต่มัน โอ้โหมันยังไม่หมดฮะมันปล่อยมาเรื่อยๆแต่ตอนนี้คือ ผมต้องรอวนกลับมาฮะจริงฮะไม่งั้นเดี๋ยวผม ยิงไปนู่นฮะไปช่วยเพื่อนฮะ โดนไหมคุณว่าจะโดนสักอันไหม โอ้ยปิวไปนู่น <laughs> เปิดปากเมื่อไหร่เจอกันแน่ 3 2 ไปครับ โอ้ยโดนแค่เปลือกครับ เอ้าตกตึกอีก มาแล้วมาแล้วระยะใกล้ระยะใกล้ขึ้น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 เร็วเร็วเร็วระยะใกล้มาแล้ว ใกล้มากครับเปิดปากเมื่อไหร่นี่ใกล้มากฮะเปิดปากเลย เปิดปากออกมา ดูก่อนเดี๋ยวตกตึก เปิดครับ เอาละครับหนำเข้าไปครับกระหน่ำเข้าไป นั่นแหละครับผมเอามันล่วงครับ อัดไปครับโอ้โห สุดยอดครับผม วู้ ล่วงแล้วครับ ไหนล่ะล่วงไปไหนล่วงไปไหน เอาดิที่เหลือเก็บหมดครับ ไม่ใช่งานยากละงานจิ๊บจิ๊บจิ้มจิ้มละ คอยล่วงครับเดี๋ยวล่วงมาถึงนี่เหรอเดี๋ยว ล่วงฮะอย่ามาล่วงแล้ว โอ้ ตูม ไปทั้งตึก
We've confirmed Ravagers.
วู้ ว้าวว้าว เนี่ยมาหมดอีกแยะ โอเคครับสำหรับวันนี้ขอบคุณมากครับที่ติดตามชมโอ้มันมากฮะผมดันโง่เองที่ มัวแต่ยิงมดไม่ยิงยานเสียเวลานานมากฮะ ฝากติดตามใน part ต่อไปด้วยครับว่าเราจะเจออะไรกันบ้างแล้วก็เกมอื่นๆด้วยที่กำลังจะตามมานะครับติชมกันได้หากถูกใจฮะฝากกดไลค์กดแชร์ครับแล้วก็อย่าลืมกด Subscribe กันด้วยกดติดตามกันด้วยนะจ๊ะ ขอบคุณมากครับไปแล้วนะรักนะจ๊ะหนูๆ <laughs> จิ๊กรู
Crack it.